สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่ช่องของเราวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารอะไรผ่านเจผ่านไพ่ถึงคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรของท่านที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้วันนี้เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ของเจด้วยนะคะเปิดทาง ให้ด้วยออกมาแม่นๆนะเจ้าค่ะ <coughs> สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาตัวคุณท่านอยากจะสื่อสารอะไรผ่านไพ่วันนี้ The Star คุณจะมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักยิ่งยิ่งขึ้นไปคุณมีความหวังมีแรงบันดาลใจ รางวัลแห่งความภาคเพียรพยายามของคุณพบความสำเร็จในวันนี้ คุณจะโด่งดังเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ เพราะคุณเป็นคนที่ balance ทั้งทางโลกและทางธรรมปรับสมดุลไม่ว่าคุณไปอยู่ จุดไหนจังหวัดไหนประเทศไหนคุณจะนำพาความเจริญรุ่งรุ่งเรืองความสุขความอุดมสมบูรณ์ไปถึง พื้นที่ที่คุณอยู่ประมาณนั้นละค่ะคุณมีแรงบันดาลใจ คุณมีความหวัง อันสดใส รางวัลแห่งความ ภาคเพียรชัยชนะ ชื่อเสียงเกียรติยศมาพร้อมค่ะ คุณจะมีออร่าโดดเด่น สัมผัสคุณจะมี จิตสัมผัส จังหวะที่ดีของคุณ เสาหลักบ้านหลักเมือง ถ้าคุณ เคยไปไหว้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสาหลักบ้านหลักเมืองขอพรช่วงนี้จะเกิดปาฏิหาริย์พรที่คุณขอจะเกิดความสำเร็จ ประมาณนั้นล่ะค่ะ ความผูกพัน คุณมีพันธะ มีความผูกพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาดึงดูดให้คุณไป สถานที่ ตรงไหนก็ได้ที่คุณแบบเคยมีบุญสัมพันธ์กับท่านท่านจะ มี แรงดึงดูดให้คุณไปพบเจอท่าน ช่วงเวลาเร่งด่วน สง่าผ่าเผยเป็นช่วงที่เวลาส, สง่าผ่าเผยเป็น เป็นช่วงเวลาที่